ค่ะวันนี้นะคะเราจะไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆ อากาศดีนะคะวันนี้ อากาศดีไม่ร้อนนะคะ เมื่อเช้านี้ แต่ตอนที่ทำคลิปเสียงอยู่เนี่ย คือแดดออกแล้วนะคะ ร้อนมากแล้ว เดี๋ยวไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวไปหาเด็กๆจรกัน เอิ่ม ทำแต่คลิปเศร้า ทำแต่คลิป อ่า หมาแมวที่ลำบาก บางที บางทีนุกก็คิดนะคะว่า เอ๊ะ คนดูเขาอยากดูหรือเปล่า เอฟ ซี อยากดูหรือเปล่า บางทีนุกก็คิดนะ บางทีนุกก็คิดว่าบางท่านไม่ได้อยากดู อยากดูแต่อะไรที่มันแฮปปี้ แต่ว่าก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ว่าคลิป ช่องนี้มันเป็นของหมาแมวนะคะ หมาแมวจรด้วยนะคะ ก็ต้องทำคลิปประมาณนี้นะคะ แต่ตัวนุกเองนุกไม่ได้อยากเห็นแล้วก็ไม่ได้อยาก ไม่ได้อยากทำนะคะ ไม่ได้อยากทำเลยแบบว่ามันส่งต่อให้คนอื่นเศร้าหรือเปล่าอะไรเงี้ย นุกก็คิดอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่านุกไม่คิดนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เอาความที่ว่าหมาแมวจรได้กินเป็นหลักก็แล้วกันนะคะ วันนี้ก็เด็กๆ อืม นุกเห็นน้องอยู่ตัวเดียวนะคะ นุกเห็นน้องอยู่ตัวเดียว อ่า คนใจร้ายนี่ก็ทำไม่ดีอีกแล้วล่ะค่ะ ก็พร้อมๆกับแม่หมาที่โดนยาเบื่อนั่นแหละ แต่ แต่มันก็เศร้านะ พูดไปมันก็เศร้า นุกก็เลย โอ้ เอาเป็นว่าทุกชีวิต ถ้าเกิดว่าเขาจากไปคือเขาหมดกรรมก็แล้วกันนะคะ เขาหมดกรรมหมดความลำบาก ยากเข็ญในชาตินี้ก็แล้วกัน แล้วนุกก็ได้ซื้อ อันเนี้ย อันที่เห็นเมื่อกี้ เดี๋ยวนุกจะทำอะไรให้เด็กๆก็คอยดูคลิปต่อไปก็แล้วกันนะคะ คลิปนี้ทำไม่ทัน มาถึงก็พี่ขาวก็นอน บัวขาวนอนหลับ แล้วก็น้ำใสนอนด้วยกันนะคะ โอ้ยบัวขาว โอ้ยตายแล้ว ตกใจนะลูก บัวขาวเขานอนแล้ว ถึงเวลาเช้าเขาก็นอนพักผ่อน แล้วก็แม่น้ำใสก็นอนอยู่ใกล้ๆเขาเนี่ยค่ะ เด็กๆ เอ่อ เด็กๆที่หมาแม่ลูกอ่อนกับลูกมีคลิปอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ได้ลงในคลิปนี้นะคะ ให้มันเป็นคลิปเป็นคลิปไปก็แล้วกัน ยาวไปคนดูก็ไม่ดูนะคะ คนดูก็ไม่อยากดู ไม่อยากดู อาจจะยาวไปก็เลยรำคาญอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ อันนี้แม่น้ำใสนะคะ พี่ขาวก็นอนก็จะทำคลิปไม่ยาวแล้วค่ะ ทีนี้เพราะว่าทำไปคนดูก็ไม่อยากดูไม่ดู แม่น้ำ อ่า แม่ไฝกินอาหารกินยา โอ้รับเล็บโชว์เหรอลูก โอ้ หนู หนูสบายตัวใช่ไหม หรือยังไง ช่วยบอกหน่อยได้ไหม หน้าตายังโอเคอยู่นะ แม่ไฝตอนนี้ เอ่อ ลดยาฆ่าเชื้อแล้วนะคะ เพราะว่ากินต่อกันกันเป็นเดือนละ ไม่ ไม่ดีกับร่างกาย คุณหมอบอก แล้วก็เอาเป็นยาเสริมภูมิมาแทน แล้วก็ถ้าปากอักเสบน้อยลงหรือไม่อักเสบแล้วก็จะหยุดยาแก้อักเสบ จะกินจากพวกวิตามินนะคะ ยาเสริมภูมิพวกวิตามินให้น้อง แล้วก็ เมื่อเช้าก็ได้ฉีดสเปรย์ที่ปากให้นะคะ แต่ว่าเหงือกเขาก็ดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ เหลือแต่ลิ้นที่ยังอักเสบนิดหน่อยนะคะ แม่ไฝนะคะ ไฝนี่ถ้าเราไม่ดูแลเขาไม่ได้พบหมอป่านนี้น้องไปดาวแมวแล้วนะคะ เพราะว่าน้องเจ็บปากน้องกินอาหารไม่ได้ แล้วเริ่มจะไปหลบไปหลบเจ็บป่วยอยู่คนเดียวนะคะ ก็จะจากไปโดยที่เราไม่รู้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้ที่ นกเอาออกมาจากกรงข้างบ้านนะคะ แล้วนกทำความสะอาด แล้วนกก็กวาดกรงข้างบ้านอะไรเรียบร้อยหมดเลย วันนี้นกจะเข้าไปทำอะไรในกรงให้เด็กๆ คลิปหน้าถึงจะลงให้ชมนะคะ ว่าคลิปนี้ไม่ทันแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ ที่เก้าอี้ที่คุณยายหมอส่งมาให้นะคะ เด็กๆก็ได้นอนชมวิวกันหลังบ้านนะคะ ก็แบ่งให้พวกเขามาตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็อยู่ข้างนอกนะคะ ล้างทำความสะอาดเก็บไว้อยู่ เอาเก็บไว้อยู่นะคะ เห็นไหมคะ โอ้ อยู่กันคนละชั้น เป็น เป็นแมวคนละชั้นนะ <laughs> ฉันอยู่สูงเธออยู่ต่ำอะไรประมาณนี้เนาะ ใช่ไหมลูก สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ